สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายสุพันธ์น้อยเมืองชั้นม.1/3เลขที่18
แล้วผมชื่อเด็กชายพักของเราคุณอยู่ม.1/3เลขที่8วันนี้พวกเราจะมานำเสนออาหาร ผัดไทยเส้นก๋วยเตี๋ยวผัดที่มีรสชาติกลมกล่อมหอมหวานและเผ็ดเล็กน้อยมีส่วนผสมหลักคือเส้นก๋วยเตี๋ยวผักสดไข่และถั่วงอก
พร้อมกับน้ำผัดไทยสูตรเฉพาะ
วิธีทำ
ผั
ดไทย
วิธีทำผัดไทยวิธีทำเส้น
ก๋วยเตี๋ยวเส้นก๋วยเตี๋ยว นำเส้นก๋วยเตี๋ยวแช่น้ำร้อนประมาณ 5-10 นาทีจนเส้นนุ่มแล้วสะเด็ดน้ำทิ้งไว้ 2ผัดเครื่องใส่น้ำมันพืชในกระทะร้อนแล้วใส่กระเทียมสับลงไปผัดให้หอมใส่กุ้งหรือใส่ไก่ไปผัดให้สุก ผัดเส้นเพิ่มเส้นก๋วยเตี๋ยวลงไปในกระทะแล้วใส่ ซอสผัดไทยน้ำปลา น้ำมะขามเปียกน้ำตาลปี๊บผัดให้เข้ากันจนเส้นคลุกเข้าเครื่องปรุงอย่างทั่วถึง
4ใส่ไข่
สร้างช่องในกระทะแล้วตอกไข่ลงไป ผัด
จนสุกไข่สุก
จนทั่ว
ถึง ทั่ว ผัดแล้ว
ใส่ผัก และเครื่องเคียงใส่ถั่วงอกและหอมต้นหอม ผัดจนทุกอย่างเข้ากันดีเสิร์ฟตักใส่จานโรยด้วยถั่วลิสงบด และพริกป่นและมะนาวตามใจชอบ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ